ไอ้เทียนเจ้าบ่
แม่ลูกบ่นี่ เท่าใดล่ะเพิ่นเปิด เขาเจ้าเปิดไป
50 ปลายบ่ครับ
50 กว่า แม่ลูก ลูกตัวแม่
เบิ่งพอเลยนะเพิ่นสิดอก
โอ้
เจ้าให้มากกว่า 2,000 กว่าแล้ว
คุณนั่นทำบ่ได้ ถ้าคุณ 3 เดือนได้ ทำบ่ได้
ตัวนั้นก็ยังตกใจซื้อไปเลย จักพัน ส่งมาบ่คัก
ต้องเบิ่งแข้วมัน
แข้วใดล่ะครับนี่ เบิ่งบางหัน แข้วแปด
แปด
เอาเขาขุนบ่ เรื่องใด
ขุน เอาซื้อไปขุน
ครับขุน
มันคือเขาบ่เอาเฮ็ดจั่งใดเนาะ
เขาบ่เอาแล้ว
ครับ
ดีแล้วสิดอก
โอ้ เป็นหยังเขาคือสิบ่เอา
มันแข้ว มันแข้วแปดแล้ว
แข้วแปด
แข้วสี่ แข้วหก
คืองัวเฒ่า
งัวเฒ่า
ครับ
ว่าสิคุยกันก็นี่ ผู้นี้สิเอาลูกมันน่ะนะ ก็เลยเสียบอกกัน
เอาอยู่
เอาเป็นบ่เก็ตอันซ้ำให้นั่น
ครับ เอา
7,500 เด้อ ห้ามถอนเด้อ ขายลูกมันได้บัดนี่
บ่ถอนครับ
เออ เออ
หม่องเก่าเด้อ
ไป มาบัดนี้
ได้กันเท่าใดล่ะครับนี่
27,500 ครับ
แต่แม่มันบ่
ครับ เอาแต่แม่ครับ เขาจะแยกลูกออกครับ ผมบ่เอาลูก
โอ้ ของเจ้าเอา 27,500 เอาแม่
ครับ
เรียบร้อยเนาะ ครับผม เหลือแต่ลูก
มันให้ละ 27 นี่ ได้ 28 แม่นี่ อ๋อ ว่าแม่ไอ้เคียนเขาสิไป
โลกคือเขาหมดแหละ
เท่าไหร่ ขออีก 500 ได้บ่ ได้บ่ บ่ ข้อยขอน้ำใจจากอ้ายเด้
เอาเลย แล้ว
ลูกมันนั่นแหม
มันสิเอาเท่าใดลูกมัน
คนฮ้องเลย 30,000 เพิ่นให้ 27 อยู่นี่ ผมก็เลยจึ้งอยู่ บ่ได้ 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 ไปบ่แล้วนี่ล่ะ
แล้ว แล้ว โอ้ย แล้ว แล้ว บ่แล้ว แล้ว
เท่าใดล่ะพ่อให้เพิ่นนี่
ผมให้เพิ่น 5,000
25 ครับ ลูกสาว
ลูกสาว
แม่นี่
แม่เพิ่นฮ้อง เขาให้ 75
7,500
27
27,500
27,500 ได้กันแล้วบ่ ได้กันแล้วบ่
ยัง ยัง
ยัง
ได้กัน แต่ว่ามันจะขายลูกนอกก่อนอยู่นี่
งัวห้อยพงแม่นบ่
งัวห้อยพง
ห้อยพงนั่นล่ะ
บอกกลับไปกลับมา เอาคือไปเขา เขาบ่ขาย บ่ขายจักตัวบัดนี้ ปิด ไป ไปขายเอาเองบัดนี้
ขายให้เขา ราคาตายเว้ากันแล้ว
ขายของ เออ เว้ากลับหน้ากลับหลัง ไผสิไปขายให้เนาะ เอาสั่นไม่ขายของว่าเอาซ้ำนี่ เอาซ้ำนี่
ขายก็อย่า เจ้าเว้าแล้ว อย่าเว้าขึ้นลงเว้า
บ่ได้เว้าขึ้นเว้าลง
มันขึ้นไหมหั่น ขึ้นแล้วหั่น เนี่ยเครื่อง
โอ้ย พวกมึงอย่าไปเว้า กูให้ กูเว้าแล้ว แต่มึงบ่ฟังเอง มาเว้าซั่น
เจ้า
เปลี่ยนผิด ข่อยผิดเป็นหมื่น เขาจะให้มัน
เจ้าให้ฮ้อยพงขายให้ เจ้าสิให้ลาวขายเท่าใด
มันเรื่องของมัน
ว่าบาดนี้ปลาขายเลยบาดนี้
53 เอาโลด
53 แม่ลูก
ถ้าบ่หันข่อยก็บ่ขายเพราะข่อยบ่ได้หยัง
ครับ
แล้ว บางเทื่อ 52 แล้วก็ขาย อยากขายแล้วขาย
ครับ ว่าตอนที่แรกเพิ่นให้ฮ้อยพงขายเท่าใดอะนะ
53
53 เพิ่นเป็นจั่งใดคือนี่กันบัดนี้
เห็นล้อกัน ฟังกัน บ่เข้าใจกันอยู่ดอก
ครับ
โมโหโทโส
เออ แม่นแม่น
เจ้าของเข็นมันงัวข่อยถืกมา ข่อยสิขายให้ ว่า 53 เหลือจากหั้นตัวเอาโลด
ครับ
บาทนี่จะว่าข่อยว่า 52
โอ้ ครับผม ครับผม
แต่เฮาเปลี่ยนกับมันน่ะ 10,000 เฮาขาด เฮาเว้าผิด เฮายังเปลี่ยนให้มัน
ไอ้คิด เอาน้ำเราเบิดโลด
เป็นเรื่องธรรมดาเด้อพี่น้อง อันนี้ ฮ้อยกับฮ้อยเพิ่น
52
ครับผม
บาทนี้
เอาว่าหันหน้าไหมล่ะ ซื้อขาย
คือเราส่งใจให้แท้มื้อนี้
ให้แล้ว ว่าเจ้าจะให้ไปพงไปขาย
ดีแล้ว
กูนี่กูเปลี่ยนผิด เปลี่ยนก็ตื่มเงินแต่เป็นหมื่น ข่อยก็ยังยอม เปลี่ยนแล้ว
ดีแล้ว เจ้าให้นะ
ว้าย บ่แม่นว่าข่อยนั่นเด้
FC ตัวนี้ มาแต่ไสเนาะพ่อเนาะ
อยู่ใกล้นี่ อยู่หลัก 35
โอ้ ครับผม มารอเบิ่งงัวบ่พ่อ
มารอเบิ่งงัว
บ่เข้าตาบ่
เข้าอยู่ แต่ว่ามันนั่น
งัวเข้าตา ราคา
ราคามันสูง
ราคาบ่เข้าตา <laughs> ครับผม มักแบบใดเนาะพ่อเนาะของเฮา อยากได้แม่ลูกบ่หรือจั่งใด
อยากได้แม่ลูก
ครับ ตั้งงบไว้บ่พ่อ
ตั้งงบไว้ว่า 170,000 ลงมานี่แหละ
แสนกว่า โอ้
แต่ว่ามันงามอยู่ แต่ว่ามันสั้น
ทั้งพุ่นรอไปแล้วบ่พ่อ โอ้ ทั้งนั้นแดงจึ่งขึ่งอยู่เด้ ผมถามเบิ่งบางหัน
แม่นอยู่
ครับผม เอา ขอบคุณหลายๆ พ่อ FC คุณพ่อหยังนี่ครับนี่
พ่อหนอม
พ่อหนอมเนาะครับเนาะ เอา ขอบคุณหลายๆ พ่อที่ติดตามให้กำลังใจครับผม
สู้มือ
ครับผม ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ เอา รอไปพ่อ ทั้งพุ่นแดงจึ่งขึ่ง หลายชุดอยู่ครับผม
แม่มันเด้
คือน้องกูมันคุย
อ้าว ไอ้นิดคนโกะ
<laughs>
ไอ้นิดคนโกะนี่
อ่ะ ได้หยังมานะครับมื้อนี้
ไอ้นิดคนโกะ
แม่ลูกบ่
มาหากินนะคนโง่ แม่ลูกเท่าไหร่
แม่ลูก 29,500
29,500 จะหลุด 20 ได้เท่าไหร่
หลุด 20 ก็ได้จ้า
เพราะว่าแม่มันเฒ่ากว่าข่อย บ่แม่นหยังดอก ถ้ามันเฒ่าซ้ำไอ้นิดยังบ่ซื้อซ้ำ
ของบ่ได้หอย บ่แม่นได้หอยนี่
อีหลีเขียงมาเองเลย เขียงมาเอง เขียงไว้เจ้าตัดเอาก็ได้ เขียงแม่นบ่ห่าง เจ้าตัดเอาก็ได้
เขียงมาเองว่าซั่น แม่ลูกเนี่ยบ่ ให้ต่ำ 20
ให้ต่ำ 20 แล้วมันจังสิได้เนาะ
แม่ลูกเนี่ยบ่
เออ แม่มันก็จ่อยเฒ่ากว่าข่อยอีก
โอ้ เฒ่ากว่าตัวนี้อีก ทั้งจ่อยทั้งเฒ่า
ทั้งจ่อยทั้งเฒ่า
ครับ คักบ่บัดนี้น้อง
ไอ้คันเพิ่นนี่ยังหนุ่มอยู่ เขียวล้นล้นเหลี่ยมเดียวนึง
เขียงมาเองว่าซั่น ให้ต่ำ 20 ครับ เขียงมันอยู่ไส
เขียงอยู่นี่ล่ะ ตัดเอา
ถือไปไสกับอยู่หั่นล่ะว่าติเขียง
อยู่หั่นล่ะ ลูกมันเท่าไหร่ก่อนจี โอ้ย แม่ก็เศร้า
โอ้โห
เอาหัวเลยข่อย
เอาหัว เอา ให้เพิ่นคุยกันครับ เขียงกับห้อยคุยกัน
รอด ครับ ได้จักบาท ฮะ รอดบ่ได้ ข่อยสิจูงรอดตาราง เอาบ่ เอา 17 บ่ได้บ่ แม่มันเฒ่า คันมันหนุ่มคือข่อย ข่อยก็บ่เว้าแล้วเนาะ เออ ข่อยบ่เถียง
หมอน้ำอยู่ไสนอ หมอน้ำ ผู้เป็นผัว
เท่าไหร่ เท่าไหร่ก็เว้าดีๆ ก่อนนะ น้องเฮ้ย
หมอน้ำอยู่ไสบี
รอดเช้าได้เท่าไหร่
นี่หมอน้ำอยู่ไส
โอ้ ลูกมันเข้าไปแล้วบ่
อันนี้ยังลูกมัน เขาจะไปเอาผูกแขนลูกไส้
วัดโตไปเอาลูกให้แม่
ทั้งลูกทั้งแม่เลย แม่มันเฒ่ากว่าเฮาเนาะ
ว่าคุยกับเพิ่นรถแล้ว
เฒ่ากว่าไอ้นิดอีก
บอกให้หมอดำ
เจ้าห้องเท่าไหร่ค่ะ เจ้าห้องเท่าไหร่ค่ะ อันนี้
โอ้ย มันเฒ่ากว่าเฮา
แล้วหมอน้ำนะมาคุยกันแล้วเนี่ย
เจ้ารอดได้ เอา 7,000 ได้บ่เจ๊ บ่รอดหลัก ลูกมันก็หมื่น
ไปแล้ว ใจฮ้ายแล้วพ่อใหญ่ถามมื้อนี้
กว่าแล้วเนาะ
ว่าสิถามเบอร์โทรลาว ลาวก็ใจฮ้าย บ่ถามดอก ลาวสิด่า
เพิ่นนี่เครียด
เครียดบักอย่างแฮงแล้ว ไปบ่สั่งแล้ว
โอ้ บ่ได้ ข้อยก็ยอมเจ้าละ แม่มันเฒ่ากว่าไอ้นิดครับ แม่นบ่อ้าย โอ้ย
ไปเลย